โอ้ จุมพรขอพรที่แสนสุดดี สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีที่สุขสมใจ นครศรีธรรมราชอยากประกาศพระทังเกินไกล กระบี่สุขสดใสฝากหัวใจให้พี่ไม่ปองโอ้ พังงาพัทลุงให้พี่มองงาน ภูเก็ตเอวน้อย วัน ลาวันหนึ่งไม่มีสอง ระนองน้องยาเมื่อน้ำตาที่ตกนองเพราะต้องจากน้องจากและน้องมาทำน้ำตา โอ้เมืองตรังเหมือนจะยังให้พี่คิดถึง แต่คิดถึงพัทลุงและสงขลา สตูลปัตตานียะลาโทพี สุริยาสาดแสงมา สวยนักหนาพระเพลาชา สายลมแผ่วเบายามเช้า ช่างสุขสม บินลา บินลาบินมา บินเลยมาเล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันดีงาม สะอาดตา บินมา เกาะต้นยางอันสูงใหญ่ แต่มีทางไป แต่ คอย
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่
มั่นใจว่าท่านจะเป็นเจ้าภาพจริงๆ เชิญครับท่าน
โบกมืออำลา
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกคนครับ
สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย
ผมปีที่แล้วผมไปที่สุโขทัย
ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ผมเห็นความอบอุ่นของเพื่อนๆผม เสนอตัวเองว่าขอเป็นเจ้าภาพ ต่อจากโคราช
ด้วยความด
เพราะผมเห็นความอบอุ่นของเพื่อนแล้วผมรู้สึกประทับใจมาก
ี นั้น ฝังตรึง
นะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่า
จากไปแล้วคำหนึ่ง
ลำปางเป็นเมืองที่น่าเที่ยว
ตรึงประทับดวงใจ
การเดินทาง ทางรถไฟ
อย่าได้ลือน
ทางรถยนต์และทางเครื่องบิน
สัญญามั่นไว้อย่างไร
เครื่องบินมีทุกวัน รถไฟมีวันละ6 เที่ยว
ขอให้เรามั่นคงจิตใจ
ท่านจะไปทางไหนก็ได้นะ แล้วก็ยินดีต้อนรับ
ก้าวไปสร้างสรรค์ความ
ผมเตรียมงานไว้ 2 ปีแล้ว ปีนี้ปีแล้วผมจัดไปแล้ว โรงแรมเตรียมไว้แล้วครับ ปีนี้ที่โคราชบอก 80 ห้อง แต่ที่ลำปางผมจะจัด100 ห้อง ไปให้ครบ ไปให้หมด ไปหลายๆคน
โอ้เพื่อนเอ๋
คนที่ไม่เคยไปครับไปให้ได้
ยเคยร่วมสนุกกันมา
โรงแรมตรงนี้อยู่กลางเมืองเลย
แต่เวลา
ห่างจากสถานีรถไฟกิโลครึ่ง
ต้องพาให้เราจากกัน
ทางขนส่งรถยนต์
ไม่นานหรอกนะ
ครึ่งกิโล
เราคงได้มาพบกัน
สนามบิน 3 ไฟแดง
ไม่
ท่านไปได้สะดวกทุกทางครับไปได้หมด
มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา
ดังนั้น ใครตีกอล์ฟผมให้อาจารย์เต๋อดูแลเรื่องสนามกอล์ฟนะครับ มี2 สนาม
หากแผ่นดิน
ก็ทุกคนสบายใจได้ว่ามีความสุขที่สุดที่ลำปาง
ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด
รถม้าอยู่ใกล้ๆครับใครจะเที่ยวจะอะไรไปก่อนกี่วัน
พร้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า
บอกล่วงหน้าเรายินดีต้อนรับ
ร้อยรัดดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดินไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า ร้อยรัดดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา